นี่คือบรรยากาศการใส่บาตรอยู่ที่ อ่า บ้านพักเฮือนแพนะทุกคนแล้วก็จะมีเพิ่นก็จะพายไปแล้วก็ไป รับบาตรในแต่ละเฮือนแต่ละเฮือนแต่ละหลังสิเนาะ นี่เบื้องฟ้าพุ่นก็เช่นเดียวกัน นี่ก็จะก็มาแต่ทางอื่นมาใส่บาตร ก็เมื่อก่อนท่านปาดดินมาจะมีอยู่แต่เบื้องฟากนี่เนาะมีแต่อยู่แต่เบื้องฟากนี้ ตอนนี้ท่านเพิ่นเฮ็ดยาวไปทางพุ่นคิดว่าน่าจะมีหลายเจ้าของในจังใดแล้วก็เบื้องฟากพุ่นนำเลย ฟากพุ่นนำแล้วก็ฟากพุ่นนำ ก็มีหลายทิศหลายทางตอนนี้ นะ ก็เสาร์อาทิตย์นี้เต็มแน่นอนนะทุกคนอยู่นี่อยู่จุดนี้ ก็เดี๋ยวปาดบิดจะออกจากจุดนี้เราจะพาทุกคนเบิ่งบรรยากาศต่อไปเบิ่งบรรยากาศอยู่แถวๆอ่าเมืองเฟืองกันนะนี่เพิ่นก็มาใส่บาตรกัน